เปิดบ้านหรู เจนี่อัลภาชน์ สมฐานะสะใภ้ตระกูลเจ้าไม่คิดง้อเงินสามี รวยจากไหน อัดฉีด100 ล้านสู้กับวุ้นเส้น เปิดบ้านหรู เจนี่อัลภาชน์ สมฐานะสะใภ้ตระกูลเจ้าไม่คิดง้อเงินสามี ล่าสุด วุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ ก็ได้ชวนเพื่อนรักเจนี่อัลภาชน์นะ ป้อมเพชร มาร่วมหุ้นลงทุนทำผลิตภัณฑ์ใหม่ เซวาครีมสมทองคำสู้ XJT ครีมสมทองคำ จริงๆ ตอนแรกเราก็คิดเยอะทำกับวุ้นเส้น เราจะยังไงแล้ว เราจะทะเลาะกันไหม เราเคลียร์กันตั้งแต่ทีแรกว่าเพื่อนมีอะไรบอกกันตรงๆ รู้สึกยังไงให้พูดอยู่กลุ่มเดียวกับเจน มาเกือบ 20 กว่าปีแล้ว เราร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมาตลอดทั้งตีกันยิ้ม จนมีวันนี้แล้ว เจนก็มั่นใจว่าเราไม่ตีกันแล้ว บอกข้อดีในการทำธุรกิจกับเพื่อนคือมีความรักเป็นพื้นฐาน จากแค่นัดกินข้าวก็มาช่วยกันทำมาหากิน การที่เราจะทำอะไรด้วยกันจริงๆ เราไม่สามารถ ที่จะเก็บเงียบได้หรือว่ามีอะไรในใจจนมันกลายเป็นปัญหาขึ้นมา เรามีอะไรเราคุยตรงๆ ชอบไม่ชอบถูกใจหรือยังไม่ถูกใจยังไงเมื่อกี้บนเวทีที่บอกครีมมีการแก้ไปเป็น100 ครั้ง ข้อดีของการทำธุรกิจกับเพื่อนคือพอมันเป็นความรักของเราทุกคนก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่า เราได้แชร์ร่วมกันเราได้มีความไว้วางใจ และรู้สึกว่าเราช่วยกันทำมาหากินมันก็เป็นอีกขั้น ของชีวิตเป็น step ที่เราจับมือไปพร้อมกันนอกจากแต่ก่อนคือเจอกันกินข้าวกัน อีกทั้งเจนี่ได้โพสต์ภาพอวดมุมบ้านบริเวณต่างๆ ที่ประดับตกแต่งด้วยโคมไฟแบบต่างๆ โดยโพสต์นี้เจนี่ได้เขียนแคปชั่นว่าเจนเป็นคนให้ความสำคัญกับรายละเอียดของบ้าน โดยเฉพาะ lighting ไฟทำให้บ้านสวยขึ้นอีกเวลาทำงานกลับมาเหนื่อยๆ มันช่างมีความสุขจริงๆค่ะ